กุหลาบแดงกำลัง อากำลังบานที่อายส่ง และมอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าไล่ล่างวัดหาเชา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไกล เมื่ออะไร ให้นางหวน ส่งเขิน อย่ารอสาเฮ เอายาว
คำถามสุดท้อนยังคือพอแต่กอดมาได้ให้ถามหยอกกันแทนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งโดนกับเราพบรักก็นานก็เศร้าว่าน้องมีเขาเป็นเจ้าหัวใจพบรักก็นานก็เศร้าว่าน้องมีเขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงคนน้องก็ถูกใจนี้ถูกแล้วก็รู้ความจริงแต่เจ็บใจยิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหลเลิกคบแต่เจ้าบ่ได้คิดฮอดน้องหลายใจมีน้ำตาเลิกคบแต่เจ้าบ่ได้คิดฮอดน้องหลาย ใจมีน้ำตา หักใจลาผู้มาสายอมหมดสิ้นแฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดแค่ติดขา หักใจลาแต่ยังหลงหาเจ้าอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดน้องคงนอนกอดอยู่พันยาอยากกอดแห้งๆบ่อาจแสดงได้ยังพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตาคอยสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคือทอแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอ้ายเป็นเขาอ้ายขอสิทธิ์แค่เพียงคือฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือเก่า หักใจลาผู้มาสายก็หมดสิ้นแฟนเขาเราที่สนิทแค่ ผิดก็ผิดกติกา ตั้งใจลาแต่ยังงงหาน้องอยู่ตลอด ขณะที่น้องคิดฮอดอ้ายคงนอนกอดกับภรรยาอยากกอดแข็งแข็งบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า ศิษย์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตาคอยศิษย์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคือพอแต่กอดมาได้ คิดทวนคำถามจำได้ก็เริ่มในใจก็เลือกไปครับบอกน้องเป็นเขาไอ้ขอสิแค่เพียงคือทอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือเก่า ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ
บรรยากาศการซ้อมนะครับพี่น้องตอนนี้เราก็ซ้อมรันนะครับต่อบทนะครับก่อนที่สิขึ้นเวทีตอนบ่าย 2นะครับพี่น้องเนาะโอ้เป็นอย่างไรขึ้นยางน้ำมังสารโอ้ย
ยิ้มกับเปียได้บ่ว่าใครรู้เรื่องได้ล่านั่นน่ะ อะไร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  อ่ามึงบอกอย่างสนองหนึ่ง
นะครับเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนซ้อมนะครับ
มื้อนี้ก็ ไหวอยู่ครับยังพ่อไข้อยู่หมู่บ้านนี่สิสมอยจักหน่อยหนึงแต่ว่ามื้อนี้ก็ยังพ่อได้มี energy จักหน่อยหนึงเชื่อว่า ร่างกายและจิตวิญญาณจะมาตอนช่วงค่ำ
จะมาตอนช่วงค่ำ
ใช่ใช่
วันนี้ก็อยากนอนครับ อยากนอนแล้วก็อยากนอนครับ
Sleepy Man นะ
Sleepy Man
บอลง่วงนอนกับบอลหิวข้าวนะมีอยู่สองอย่าง พี่แบกได้พี่แบกถึงไหน
บ่ไหวครับว่าจะต้องบ่ต้องเบิ่งหน้าเจ้าของคลิปเด้อพี่น้องไปถาเบิ่งตอนแต่งหน้าแล้วตอนแรกอย่างเดียวเลย เป็นยังไงยูริ
ไม่ได้เรียนไหน
อยากนอน ตื่นแต่เช้าหลายได้นอนจากชั่วโมงเมื่อคืน แล้วก็หลับไปแล้ว
นอนได้ปะนอนเด็กปะ
เดี๋ยว
โมเมนต์บอลผู้เดียวที่อยากนอน
นะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนแรกนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรนะครับ จองบัตรในกลุ่มปิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ราคา 129 บาทนะครับฝากกดเข้าไปด้วยพี่น้องบ่แม่นทาไปจองตอนแรกๆเด้อแอดมินมาสิอนุมัติซาเด้อพี่น้อง 129 บาทนะครับ วันนี้ EP พิเศษกับโตเกียวบันเทิงศิลป์นะจ๊ะ พร้อมมาม่วนมามันนะครับ บอกเลยว่าอลังการแน่นอน